ตัวนี้หนึ่งครับเฉียบที่เกมนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรประหว่างเอสโตเนียเปิดบ้านรับมือกับเยือนอักซูรีอิตาลีเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 นาทีนะครับในช่วงของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นเอสโตเนียครับ5เกมพวกเขามี3แต้มเท่านั้นเองส่วนอิตาลี4เกมที่ผ่านมามี9แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่2ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าอิตาลีดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา4เกมหลังสุดเป็นด้านของอิตาลีชนะรวดนะครับนัดล่าสุดเจอกันอิตาลีไล่ถล่มไป 5-0 ส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดกับเอสโตเนียพวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้ไป3ส่วนอิตาลี5เกมหลังพวกเขานะครับเสมอ1แพ้1แล้วก็ชนะไป3เกม3เกมหลังสุดในชนะรวดเลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5นัดหลังต้องยกให้อิตาลีดูดีกว่าส่วนนั้นของตัวผู้เล่นหลักๆครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับนะอย่างเอสโตเนียก็นำทัพโดยกองหน้าอย่างทางด้านของนะครับนะซาปิเนนนะครับรวมไปถึงกองกลางอย่างด้านของยาโคเรฟนะครับส่วนด้านของอิตาลีนำทัพโดยซานโดโตนาลีนะครับนิโคลบัลเลล่ารวมถึงกองหน้าอย่างทางด้านของมอยเซคีนรวมไปถึงทางด้านของมาเตโอริเตกุยนะครับก็ถือตัวได้หลักๆอยู่ครบหมดนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะออกไปเยือนเอสโตเนียแต่ผมเชื่อว่าเขาดูเหนือกว่าเยอะครับเกมนี้ไปเชียร์อักซูรีอิตาลีบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ